สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพัน Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็สำหรับท่าน หลายๆบ้านที่ใช้กุญแจแบบนี้นะครับมีแม่กุญแจกับลูกกุญแจนี้นะครับถึงเราจะซื้อมาใหม่นะครับเวลานำไปใช้งานในการล็อกประตูหน้าบ้านหรือประตูรั้วต่างๆนะครับมันทำให้ตากแดดตากฝนนะครับแล้วก็ถึงจะซื้อมาใหม่ก็ตามนะครับใช้งานได้ระยะหนึ่งมันก็จะทำให้ฝืดแล้วก็แข็งครับในการที่จะไขเจ้าแม่กุญแจเนี่ยออกมามันก็ จะยากนะครับก็ไม่ลื่น เหมือนที่เรา ใช้งานใหม่ๆนะครับเพราะว่าเวลา ใช้ไปแล้วมันก็อาจจะทำให้ฝืดมีสนิมอะไรเข้ามาจับด้านในก็ทำให้มันไขยากนะครับก็มีวิธีการเทคนิคดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมเพื่อนำไปใช้งานนะครับเพื่อจะจะลูกกุญแจจะได้ นะครับไขง่ายขึ้นนะครับสำหรับ อุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ในการที่จะ หยอดลงไปในรูนะครับเนี่ยครับใช้งานมาแค่แป๊บเดียวนะครับ ตากฝนมาก็เนี่ยสนิมก็เริ่มขึ้นแบบนี้นะครับสำหรับตัวช่วยนะครับที่จะ ช่วยให้ในการ กุญแจของเราไขได้ง่ายก็คือเนี่ยครับที่อยู่ในหลอดนี่ก็เป็น น้ำมันเครื่องนะครับที่ดูดมาจากกระป๋องนะครับเราก็นำมาหยอดใส่รูแบบนี้ครับ เฉียงนิดเดียวนะครับเนี่ย ใส่ลงไปนิดเดียวแบบนี้ นะครับ เมื่อเราใส่แล้วเราก็นำลูกกุญแจนะครับ ใส่ลงไปนะครับใส่แล้วก็ ดันเข้าดันออกเพื่อให้น้ำมันเข้าไป หล่อลื่นด้านใน นะครับ มันก็จะ ไขง่ายเนี่ยนะครับมันก็จะไขง่ายเนี่ยแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ลงไปใน นี้ เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันช่วยในการที่หล่อลื่น สำหรับท่านที่ ใช้กุญแจแบบนี้ ก็นำวิธีการนี้ไปใช้นะครับเนี่ยเราก็ใส่ลงไป นะครับนี่ โอ้ลื่นเลยครับเนี่ยออกง่ายๆเลยเนี่ยครับตะกี้ฝืดมากเลยนะครับเนี่ยขนาดใช้งานตากแดดตากฝนแค่ ยังไม่ถึงเดือนนะครับถึงจะซื้อมาใหม่ ก็ทำให้ฝืดได้เนี่ยครับตอนนี้ก็ นะครับเมื่อได้น้ำมันก็ทำให้ สะดวกยิ่งขึ้นนะครับในการที่ไข แม่กุญแจ การที่เราใช้กุญแจกับแม่กุญแจเนี่ย สะดวกยิ่งขึ้นนะครับไขง่ายแล้วก็ไม่ฝืดเหมือนตอนแรกนะครับก็เป็นวิธีการแก้ไขวิธีแม่กุญแจฝืดนะครับด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมถ้าหากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดซับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องจ่าพัน Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีมากๆครับ